สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเบเล่นะคะ วันนี้เบเล่จะพามาเล่นเกมใช่ไหม
ใช่เล่นเกมนี่เลยค่ะหยิบอะไรคะ นี่
อันนี้คือเกมของเบเล่นะเพื่อนๆ นี่ ว้าว Pop It เต็มเลย
นี่เล่นได้เนี่ย
Pop It ก็มีขวดนมด้วยอะเบเล่จะพาเพื่อนๆเล่นเกมอะไรบอกสิ
เกมที่ว่าหยิบอะไรนั่นเองแล้วก็ มี แล้วก็
ใช่เกมหยิบอะไรนั่นเองใช่ไหม
มันมี ใช่
อ้าว
ก็มันมีให้เลือกด้วยนะแล้วก็หัวอีไอศครีมเป็ด
ครับ ครับ
แล้วก็โอนาอาเดินได้ ขนม
ครับ
ลิงขี่รถ
ลิงขี่รถใช่ไหมลูก
แล้วก็เฟรนช์ฟรายแล้วก็ไดโนเสาร์ ไอรอนแมนก็อีก
ครับ
ปลาติด แล้วก็โอนาแก้วแล้วคู่
โอเค เรามาเริ่มเล่นกันเลยโอเคไหม มา ปิดตา เดี๋ยวนะ พี่เบเล่เตรียมปิดตาแล้วทุกคน ว้าว อันนั้นคืออะไร ทายเลย
ไอศครีม
ไอศกรีมเก่ง โอเค
แล้วก็นี่ เป็ด นี่เป็ด
<laughs> โอเค เก่งมาก
แล้วก็นี่โอนา
หลับตา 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 มองไม่เห็นเลยใช่ไหม
นี่เฮ้ยคุยเฮ้ยเดี๋ยวคิม
<laughs> มองไม่เห็นเลยใช่ไหม อะไรเอ่ย
เฮ้ยรถ
ลิงขี่รถใช่ไหม
นี่ขี่รถ มันว่าอีก
เป็นไฟ
นี่จะสั่งไป
โอ้ เก่งทายถูกทุกอันเลยเพื่อนๆ ดูไปเล่สิ
คุยเลยด้วย เย้ ไม่เอา รถ โอ้นะ
โอละอันโอเค
ก็ได้ เดี๋ยว
ครับ
แก
เจลเก่งจังเลย
ทำอะไรได้
อ้าว
ก็แล้วคู่เย้ ไป ดูดูดู
เรียบร้อย โอ้โห พี่เบเล่ทายถูกหมดทุกอันเลย เก่งมากเลยใช่ไหมเพื่อนๆ โอเค ช่วงนี้คุณแม่กับพี่เบเล่ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะคะ เพราะว่าไม่ได้ออกไปที่ไหนกันเลยอยู่แต่บ้าน เอาคลิป สั้นๆ แบบเล่นกันอยู่ที่บ้านไปก่อนเนาะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ แม่กับพี่เบเล่ขอลาก่อนนะ พี่เบเล่บ๊ายบายเพื่อนๆ
บ๊ายบายดีนะจ้าดีจ้า